โอ้ลูก เขาบอกว่า1,000 ตัวไม่เอา
ถึงเหรอ ลงตรงนู้นถึงพันไอ้ตรง
หลังจากที่น้องนวลจันทร์เคยพามาที่ศูนย์รับเลี้ยงสุนัขที่พลูตาหลวงนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนำอาหารมามอบให้นะคะ ก็เป็นอาหารที่บริจาคกันมาค่ะ ในส่วนของตู้ปณ.ข่าว3นะคะ รวมถึงมียาเล็กๆน้อยๆมาฝากน้องหมาด้วย ที่เห็นด้านหลังนี่คือคลังอาหารนะคะ แล้วก็มีข้อมูลที่น่าตกใจแล้วก็น่าสงสารไปในคราวเดียวกัน คือวันหนึ่งเนี่ยต้องเลี้ยงน้องหมา ใช้อาหาร 10 กระสอบด้วยกันนะคะ ค่าเฉลี่ยที่ใช้แต่ละวัน 7,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อนี่ไง เนี่ยรถเข็นเนี่ยพอ คันเดียวพอคันเดียวพอช่วยกันไป
อาหารทั้ง10กระสอบในวันนี้ที่ออนและทีมงานนำมาเลี้ยงน้องหมาให้อิ่มท้องไปอีก1วัน ก็มาจากความร่วมมือของทีมงานและกลุ่มเพื่อนเชิงชายค่ะ ที่ร่วมกันทำบุญครั้งนี้ ออนเชื่อนะคะว่าถ้าน้องหมาสามารถสื่อสารได้ เขาก็คงจะอยากขอบคุณ เพราะมันทำให้อาหารของศูนย์ที่ต้องใช้วันนี้เหลือกักตุนไว้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเอาอาหารไปเลี้ยงน้องหมาแล้วค่ะ ทั้งหมดมีกี่ตัวคะพี่ 700 กว่าตัว แล้วก็มีแมวด้วยนะคะ ทั้งสุนัขทั้งแมวเลยค่ะ ไปค่ะ
สำหรับอาหารของเหล่าสุนัขที่นี่ส่วนหนึ่งได้มาจากเมืองพัทยา ที่จะส่งอาหารเม็ดมาให้เดือนละ150กระสอบ แต่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าใช้ได้แค่15วันหรือน้อยกว่านั้น แต่หากเดือนไหนมีคนมาบริจาค เดือนนั้นบรรดาน้องหมาก็อิ่มท้องมากขึ้นค่ะ
มาบริจาคอาหารเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงรู้จักที่นี่ได้อะคะ
ก็เห็นข่าวจากช่อง3อะค่ะ
อ๋อเหรอ ดูรายการตู้ปณ.ข่าว3หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แฟนรายการด้วยโลกกลมมากๆ อันนี้ไม่ได้ set up แต่อย่างใดนะคะ มาจริงๆ <laughs> เลี้ยงสุนัขไหมคะส่วนตัว
อืม เลี้ยงค่ะเลี้ยง
อ๋อ แล้วก็คือมาเที่ยวที่นี่หรือเป็นคนที่นี่คะ
เปล่าค่ะพอดีเห็นข่าวก็เลยขับมานี่เลยบ้านอยู่กรุงเทพค่ะ
โอ้โห มาด้วยใจเลย วันนี้เอาอาหารมาบริจาคคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากจะฝากบอกอะไรอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ก็ <laughs> ก็มาช่วยหน่อยก็ได้ค่ะนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็เขาก็จะได้มีข้าวกินกัน
ค่ะ นี่นางฟ้าตัวจริงเลยสวยด้วย ขอบคุณนะคะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มเหรอ ดู เนี่ยค่ะ เห็นน้องหมาตัวนี้ก็รู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์ของต่างประเทศแน่นอนเลยดูลักษณะรูปร่างสวยมาก ก็คาดว่าน่าจะถูกเจ้าของนำมาทิ้ง ก็กลายเป็นสุนัขจรจัด แล้วก็ที่นี่เก็บมาเลี้ยงดูค่ะ เนี่ยค่ะ อยากให้เห็นภาพนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาเอาอาหารไปเท เขาก็ยังมีกัดกันแย่งกัน แล้วก็แต่ละตัวดูหิวโหยมาก คืออาหารลำพังวันละ10ถุงเนี่ยไม่พอแน่นอนก็ยังหิวกันอยู่นี่ให้ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยคือรอบที่2แต่ดูจากสภาพแล้ว ก็ยังคงหิวกันอยู่ ที่นี่ยังคงขาดแคลนอาหารและต้องการอาหารมากจริงๆค่ะ
เอาใส่ไปเอาใส่ไป
ว่าไงนะแหลม ฮะ โอ้โอ้ความจริงยังมีสัตว์อีกเยอะมากเลยนะคะที่น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูถ้าเกิดว่าอีกทางช่วยที่ดีที่สุดอีกทางหนึ่งก็คือว่าใครสนใจอยากจะรับอุปการะชีวิตเหล่านี้ก็มาที่นี่ได้นะคะ ดูสิน่ารักจะตาย เนี่ยสองตัวแน่ ดูสิ <laughs>
เลยไม่เคยเลย
จาก 200ตัวเริ่มต้นตอนนี้เป็น700กว่าตัว
700 กว่าฮะ700 กว่า
คือที่นี่ตอนแรกที่ตั้งใจก็คือว่าจะทำเป็นศูนย์สุนัขจรจัดเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เรารับ คือว่าเรารับสุนัขจรจัดที่อยู่ตามถนนตามอะไรเนี่ยใช่ไหมแต่ทีนี้มันมาอย่างนั้นแล้วมันชาวบ้านเขาเดือดร้อนมั่งอยู่แฟลตอยู่อะไรมั่งเนี้ยเดือดร้อนก็เอามาฝาก
ค่ะ
ใช่ไหมว่าจะเอาอาหารมาให้มั่งอะไรมั่งพอนี่เนี่ยก็หายกันไปหมด
หรอที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ตอนที่เดินมาถึงพี่บอกว่าส่วนใหญ่จะเจอมาปล่อยไว้ข้างนอก
เออ อ่าใช่
แล้วดูลักษณะเป็นสุนัขที่เลี้ยงมาจากบ้านมีปลอกคออย่างดี
อ่าใช่เลี้ยงมาจากบ้านทั้งนั้นเลยใช่ไหมพอ คือว่ามันเพราะว่าเรารับแค่ของภูตะหลวง
ค่ะ
กับของพัทยาใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าคุณเอามาปั๊บเนี่ยพอเราบอกเราไม่รับคุณก็ปล่อยไว้ข้างทาง
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมคุณอยู่เขตระยองคุณก็เอามา
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยบางทีเราบอกคุณไปทำหมันมาคุณเดือดร้อนจริงๆเราโอเคเราช่วยได้แต่ว่าคุณไปทำหมันมาก่อน
ค่ะ
คุณไม่นะคุณพอเลยจากเราไปปั๊บคุณก็ปล่อยตรงนั้นแล้ว
พี่ผู้จัดการดูแลน้องหมาที่นี่บอกกับออนนะคะ ว่าในเมืองชลบุรีนั้นยังมีจุดที่รับเลี้ยงน้องหมาไร้เจ้าของอีกที่หนึ่งได้ยินแบบนี้แล้วออนและทีมงานไม่รอช้า เรารีบไปกันทันทีค่ะ
จากศูนย์รับเลี้ยงสุนัขที่พลูตาหลวงนะคะมาสัตหีบมาแถวนี้ทั้งทีก็ยังมีอีกที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือศูนย์อภิบาลสุนัขที่กองเรือยุทธการนะคะด้านหลังนี้ก็คือสุนัขทั้งหมดที่ที่นี่ดูแลอยู่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุนัขที่มาอยู่ในกองเรือยุทธการแห่งนี้นะคะวันนี้เราเอาอาหารสุนัขมาให้ด้วยนะคะได้เวลากินข้าวของน้องหมาพอดีเดี๋ยวเอาอาหารไปให้สุนัขกันค่ะ
หมาผมกระโดด ประมาณ5 โมงเย็นคืนนี้
โดยที่นี่มีสุนัขทั้งหมด 332 ตัวและแมวอีก 70 ตัว เนื่องจากศูนย์อภิบาลสุนัขของกองเรือยุทธการนั้นไม่รับน้องหมานอกเขต แต่ก็ยังมีคนแอบมาปล่อย สุดท้ายก็ต้องจับมาดูแลกันแบบนี้ล่ะค่ะ
นี่คืออะไรคะเนี่ย
นี่คืออาหารที่เราจะต้มให้กับสุนัข เพราะว่า เราจะใช้ข้าว
ค่ะ
หมูแล้วก็ปลา
ค่ะ
มาต้มให้สุนัขแล้วก็จะแจกจ่ายให้สุนัขกิน วันละหนึ่งมื้อ
ค่ะ
นะครับหมาทุกตัวจะต้องอิ่ม
ก็คือมื้อเย็น
ครับมื้อเย็น
คุณผู้ชมคะจากการได้มาทำบุญครั้งนี้สิ่งที่ออนเห็นแล้วหดหู่ก็คือน้องหมาบางตัวมีสภาพผอมบางตัวเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นสุนัขที่มีเจ้าของเลี้ยงมาก่อนแต่กลับถูกปล่อยทิ้งให้พวกเขาต้องเผชิญชะตากรรมกันแบบนี้ต้องมาแย่งอาหารกันซึ่งภาพที่ออนและทีมงานเห็นเศร้าจริงๆค่ะ โดยเฉพาะทีมงานของเราคนนี้ที่กลั้นน้ำตาไม่อยู่ต้องเดินออกมาข้างนอกเพราะทนเห็นสภาพของน้องหมาไม่ไหว ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ออนต้องขอขอบคุณอาหารแฟนคลับรายการและเงินสมทบทุนที่มาบริจาคอาหารให้กับน้องหมานะคะเพราะเป็นเหมือนการต่อชีวิตให้น้องหมาได้อิ่มท้องไปอีกวันนึงค่ะ
เรียบร้อยนะคะถึงทุกบาททุกสตางค์ค่ะน้องหมาอิ่มไปอีกหนึ่งวัน อยากฝากบอกอะไรบ้างคะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขแล้วเอามาปล่อย
ก็เราก็อยากจะบอกคนที่ใจบุญนะช่วยมาช่วยบริจาคอาหาร
ค่ะ อันนี้มุมคนใจบุญ
นะ ใช่คนใจบุญนะและอย่างคนที่ว่าเลี้ยงแล้วก็ขอให้เลี้ยงต่อไป
อันนี้แหละพี่ ค่ะ
นะ คุณมีปัญญาเลี้ยงเขาแต่เวลาหมาคุณไม่สวยไปแล้วเนี่ยคุณเอามาให้กับเรา
ป่วย ค่ะ
คุณไม่รองรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยใช่ป่ะก็มันก็ไม่ไหวอีกใช่ไหมเราถึงบอกว่าคุณเลี้ยงก็เลี้ยงให้ต่อไปเลี้ยงจนฝ่าเขาจะตายจากคุณไป
ค่ะ